ความสิ้นหวัง
โอ้เอ้ย
ไร้ทางออก
เอ้ยนี่
เอ้ย
เอ้ยโห
โบริโบ
กิฟฟิน
โบริโบผีโบริโบ
เฮ้อโหนามิโอ้แต่ละตัวกู
แม่
แปดบาทว้าย
โอ้กูกรีดออกสไตล์ก่อนเล่นดอดีกว่าเฮียเฮียไปแล้ว เว้ย อ่า
ไอ้พี่เข้าไม่ได้ไอ้พี่เลว
นี่มาเลย
เอาดีไงเข้าได้แล้วไอ้พี่
นี่ ด่านนี้เลย
ไอ้พี่กระจอก ไอ้กระจอกไอ้พี่กระจอก
ด่ากู แบบเนี้ยมันต้องใช้ตัวที่มีสถานะตีเป็นติดสถานะเว้ย มันจะดีมากถ้ามึงหาเจอนะนี่พอมึงเข้ามาเนี่ยตัวละครมันจะดีเซ็ตทั้งหมดแล้วก็กลายเป็นไอ้นี่ไง
มีอะไรเลย
มึงดูในเอ่ออะไรวะ ในช่องดิมันตัวละครมันจะหายหมดเลยเว้ย
ก็มันหายหมดเลยอ่ะมันมีแต่แบบ อะไรเอ่ยอ่ะ
มึงต้องสุ่มตัวเว้ยมึงต้องสุ่มตัวให้มันแบบว่าเจอตัวที่มันแบบ น่าจะแบกได้นะแต่ถ้าเจอตัวที่มันกากๆอะมึงอย่าไปใช้มึงต้องขายใหม่ถ้าเจอตัวไม่ดีมึงต้องขาย อย่างเช่นกูจะวางตัวนี้
อ๋อ
กูจะวางตัวนี้ อ่ากูได้ตัวแล้วนะไฟบอย ตัวหาเหวไม่รู้ถ้าไม่ดีก็ขายทิ้งนี่
กระจอก เอ้ยนี่ไงชาวดาวนาบู
<laughs> ตัวเฮียเลยนะ <laughs> โคตรกากเลยยี่ทิ้ง
ไอ้แกม คุณสองหน่อยคุณสองหน่อยคุณสองหน่อย
ขาย คุณสองแล้ววะ
นี่ไงชาวดาวนาบู
เลเซอร์วีม โอ้ยนี่ต้องวางแบบนี้นี่นี่ตัวได้อ๋อนี่ไง
โอ้ยชาวดาวนาบู
นี่มันก็ได้นี่ตัวนี้ไง ตัวตัวแล้ววะเนี่ยเออ นี่ไงเจ็ดสิบหก
ก็คือ
ก็เก่งนะแต่ต้องหาตัวที่มันติดสถานะเว้ยเนี่ยอย่างกูเนี่ยมันมีแต่สถานะแต่มันตี damage เป็นพันเลยไง ต้องหาตัวที่มันตี
ต้องมีติดสถานะใช่ปะ
อ่าฮะ
แต่ไม่มีตังค์อีกขอตังค์หน่อย
มันต้องเพิ่มเว้ย
โอ้
มันจะ
ไม่
อะไร <laughs> เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ดีเอาไว้เอาไว้ได้เอาไว้ได้อันนี้มันติดสถานะ
เกลือเอ้ยมีไหมว่าไอ้เกลือเอ้ยอะไรเนี่ยตัวกระจอก ไอ้จอก
เออเอ้ยอลังการเอฟเฟกต์อลังการ
เอฟเฟกต์เลยวะยังไม่ได้ดูเลย ไปดีกว่าไอ้ป้าเกม
กูได้นกมาเฮ้ย เฮ้ยกูโจมตีเป็นพลังจิตด้วยอ่ะมึงดูดิ
อะไรวะอีกแล้ว
กูได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยอ่านี่ตัวต่อไปที่กูจะวาง เฮ้ย
โอ้ย
ซุป
เป็นอะไรดีวะ
ตัวกูซุปเปอร์ อ่ะตัวต่อไปกูจะวาง ว้าคุณลิลินไอ้โลนนี่ มันมีตัวที่ต้องหานะคือตัววิชไม่ก็แบบตัวที่มันตีติดสถานะไม่ก็มิคาสะเนี่ยพวกเอ่อรีไวเนี่ยเราต้องหา
ตัวนี้ไม่ติดหรอ
โอ้ตัวนี้ก็ดีนะ
เฮ้ยไอ้พี่ตัวหลุดพี่ตัวหลุด
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวางออฟไฟใส่แม่งเลยไม่ <laughs> นารุโตะเลย ตัวต่อไป What's up เอ่อตัวต่อไปเอ้าไอ้เหี้ยหมดแล้ว กูมองเห็นแค่ตัวบอสอ่ะเอาเอาใหม่เอาใหม่กด replay เว้ย
ลิคูเรลิคูเรไม่มีใครช่วยตีเลยเดี๋ยววางเต็มไปหมดเลยไม่มีใครช่วยตี โอ้ย
เอ้ยต้องวางเหมือนกูนี่โชคดี
เอคูณสองหน่อยคูณสองหน่อย damage สิบห้า
เนอะ โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
ตีติดเลือดด้วยไม่ใช่เหรอตัวเนี้ย
เออนี่แหละแจ็คสันติดเลือดเออหยุดมาแล้วนี่ โอ้
ไอ้คือตัวอะไรต้องมันคือตัวแข็งแกร่งเหรอ
ใช่ใช่แต่ว่ามัน damage แรงไงกูเลยเอาไว้ไง
ไม่ใช่หมายถึงว่ามอนมอนที่มันเดินมาเมื่อกี้เอ้ยเกมดูดิ
อะไรอะ
บุ๊สเลย
เอ้ยบูทลีขายไปเลยวันนี้ไม่ดีบูทลีแต่ไม่ดี
บุญเลว
<laughs> บูทเลว วางโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โห
ไข่ยุ้ยเลย
เฮ้ยโซโล่
เลว
โซโล่
โอ้ยได้ฮาได้โซโลเอฟด้วยเออ
ไม่ใช่โซโล mythical นี่ขายทิ้งเลย
ลงแม่ไหล
วอต เอ้ยโอ้โห
โอ้ยโอ้ยบอสมา
วอตเอ้ย
โอ้ยช่วยหน่อย
เอ้ยวอตหกพันเลยไอ้เหี้ยไม่ได้แล้ว
ไอ้ตัวเอ้ย
เอาไว้กด replay เราต้องวางตรงกลางดีกว่านะ ถ้าเราวางตรงนั้นน่าจะตาย
โอ้ย
เฮ้ย หกดาววะนี่ หกเออใช่หกดาวจำได้ นี่แล้วกูจะวางตัวนี้ ว้าเป็นไง นี่กูตี
โอ้ย ไม่ถึงว่ะ
กูตี อ่า <laughs> เออ
โอ้ย
โคลิลิน ตัวอะไรเนี่ยโคโจลีน
โอ้ย
คราวนี้ตัวดี ต่อไปเลยนะกูจะวางตัวนี้เลย
บอสมา
โอ้ยคีร่าคีร่าตีโคตรเบาเลยขายทิ้ง
บอสมาขายแล้วช่วยวางก่อน
ขายขายขายอยู่ช่วยวางอยู่ช่วยวางอยู่ เออ
ไม่ใช่มาบ่นว่าตัวนั้นดีตัวนั้นเลว
โอ้ยไวฟูไวฟูไวฟูน่าจะแบกได้น่าจะน่าจะ
โอ้ ยแต่ละตัว โอ้ยบอลเธอบอลจู
ชึบโอ้โหจานแดงมาไอ้เหี้ยเอ้าตายปะน่ะตายตายเออ
ตัวเยี่ยม
ไอ้ยมึงเอาไป โอ้โห หรือว่าจะเราจะวางข้างหน้าเลยดีวะ แบบ ดักเลยอะ
มันก็วิ่งเลยเราเราก็ตีไม่ทัน
อืมอย่างงั้นคราวนี้เราวางตรงไหนดีตรงเออ คราวนี้กูวางตรงมุมนี้แล้วกันนะ
โอ้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะ โอ้ damage แรง
ซาสเกะ
เอ้า กูน่าจะตัวดีๆแล้ว อะไรวะ โอ้ยกูได้เผาฉลามมาว่ะตัวสองเท่าเลยไม่รอ อืม เอาซาสึเกะไปแบกก่อนกูได้เออเผาฟิตแมนมาเมื่อกี้เนี่ย โอ้วิ่งมาแล้ว เฮ้ยเก็บหมดเลยอ่ะ พ่นไฟ เฮ้ยแต่งี้ตีติดไฟวะนี่
ไม่น่า
อืมทำไมก็เอาไว้ก่อนก็ได้ แล้วกูวางเป็นเอ้าอีกแล้วมึงอีกแล้ว เอ้ยบอสมา เนอะโหแม่งเลือดเยอะด้วยเออ ไม่เลย อะไรเนี่ยเออ นี่เลย
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
นุยาชา
อีนุใหญ่
จัดการมัน
แย่แล้วกูกูแย่ละกูได้ตัวอะไรก็ไม่รู้เอ้าหกดาวด้วยตัวนี้
โอ้ย บอดี้เกิร์
เฮ้ย
บอดี้เกิร์
มึงมาอีกแล้วเออข้ามข้าม skip เลยนี่หว่าเออลืมไปเลยว่าต้องห้ามเปิด auto skip เว้ยถ้าไม่งั้นมันจะมาเร็วเกิน
ที่เปิดไอเกม auto เอง
อ๋อ ไอ้ดีคือดีเลยตัวเนี้ย
ไม่น่า
ใส่ห้าห้า
แล้วสโลว์ไง
เออ slow ก็ up ไปเรื่อยๆดีโออีกกูอืม ชิบหายแล้วมึงโอ้โหมันม่วงเออ โอ้มีอืม อืมเอ้ยเอ้ย ยังไงยังไง ยังไง
รอด
ยังไงรอด ยังไงรอด ยังไง รอดยังไงรอด
ไอ้สัตว์น้ำตาจะไหล
ผมพยายามแล้ว
กรีน
ขอร้องขอร้องเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
เล่นไปเกือบร้อยตา แต่สิ่งที่ได้คือ
นี่ไงคอโคไดไปแดกไอ้สัตว์ต้มไง โอ้ย
มันยากเกินไป
สกรีน แบกโดดว้าย
โอ้กูกรีดออกสไตล์ก่อนเล่นดอดีกว่าเหี้ยเหี้ยไปแล้ว เว้ย
เอาออกมาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ตื่นออกจากรัง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ ของอร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน ได้เวลาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ ได้เวลาวิ่ง กลิ้งนะกลิ้งนะแฮมทาโร่สนุกจริงๆ ที่กลิ้งไปกับแฮมทาโร่ ของอร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวัน มีความสุขจริง ได้กลิ้งไปกับแฮมทาโร่